โอ้โห ครึกครื้นมากครับวันนี้ นักกีฬาเยอะ เกมดุเดือด นี่โดยเฉพาะคู่นี้ดุเดือด โอ้โห โอ้โห นักกีฬาเยอะมาก ดูดิ สองสนามนะครับ นักกีฬาเป็นร้อย นี่เกมนี้ดุเดือดมาก เฮ้ย รับได้ด้วย โอ้โห โหม่งออก น่าเสียดาย
ครับ ผมไม่กินเลย
โอ้โห สองสนามเลยนะวันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยลูกนี้